ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາยดี คลิปวิดีโอนี้จะนำพาทุกคนมาเบิ่งวิวความสวยงามภาพมุมสูงในเขตภูเก้าหลักจุดพักรถของภูเก้าหลักนั่นเอง เขตบริเวณนี้เนาะกะเวลาเฮากายไปไกลมาแล้วก็สามารถพักรถได้ บ่อนนี้เพิ่นก็ยังมีบริการขายเครื่องดื่มขายอาหารและขายกาแฟอีกเนาะจุดบริเวณนี้หลายๆคนก็จะรู้จักกันดีถ้าหากว่าเฮาเดินทางด้วยเส้นภูเก้าหลักนั่นเอง แต่ว่าในระยะฤดูฝนนี้อยากให้ทุกคนระมัดระวังแน่เนาะเพราะว่า สองสาม มื้อมานี้ได้ข่าวเพิ่นออกทาง Facebook เนาะก็ให้ได้เห็นว่ามีเส้นทางที่เป่เพหลายในการเดินทางภูเก้าหลักนี่ให้ทุกคนระมัดระวังเนาะแต่ว่าภาพวิดีโอมุมสูงนี้แม่นข้าพเจ้าเนาะได้ถ่ายเอาไว้ตั้งแต่วันที่สองเดือนห้าเนาะที่ผ่านมาก็คือมื้อก่อนเนาะก็แม่นได้ปล่อยคลิปวิดีโอที่เป็นภาพมุมต่ำและก็ได้พาทุกคนไปเบิ่งหลายๆจุดในเส้นทางภูเก้าหลักนี่ก็เห็นได้หลายว่าเป็นเส้นทางที่มีความคดโค้งขึ้นตามสายภูสันภูเนาะขึ้นขึ้นลงลงก็เห็นได้ว่ามีบางจุดเนาะที่ได้เกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศในภาพมุมต่ำแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้จะแม่นเป็นภาพวิดีโอมุมสูงเนาะก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่มีความสวยงามและก็เห็นวิวทิวทัศน์ตามสายภูเห็นสายหมอกเห็นอ่าก้อนเฟื่อเห็นสายภูจังซี่เห็นเส้นทางในภูเก้าหลักนี่เดี๋ยวภาพบรรยากาศจะเป็นแนวใดและมีความสวยงามเป็นแนวใดเนาะจะให้ทุกคนได้รับชมกันตื่มและขอขอบใจนำบรรดาท่านเนาะที่เข้ามารับชมและติดตามที่เป็นกำลังใจให้ทุกๆครั้งเลยเนาะในช่องของ Khiew Baolao นี่เป็นจังไดก็อย่าลืมฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามมีข้อมูลอันใดจะแนะนำก็สามารถแนะนำได้ข้าพเจ้าอ่านทุกคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ใดอาจตอบบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเนาะแต่ว่าทุกคอมเมนต์ที่แนะนำสถานที่เข้ามาก็จะไปให้แต่ว่าจะช้าแน่เนาะเพราะว่าเนื่องจากได้ถ่ายคลิปวิดีโอเนาะอาศัยเพียงแต่ตอนแลงและก็วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้ตื่มเด้อในคลิปวิดีโอภาพมุมสูงของเขตภูเก้าหลักจุดพักรถนั่นเอง
จะขึ้นเหนือหรือลงใต้ไปทางใดเฮาก็พบเส้นทางโอ้เส้นทางอันแสนยาวไกลแต่เส้นทางสว่างไสวพวกเขาสุขใจพวกเขาก้าวไปตามเส้นทางโอ้ชีวิตของนักขัวทางแดดหรือฝนเฮาทนไปค่ำหรือคืนเฮายืนอยู่ทางทุกข์หรือสุขบ่ห่างไกลทางเพราะเส้นทางนี่คือความหวังเพราะเส้นทางคือสายเลือดลาว โอ้ ถึงจะจากไปไกล แต่จิตใจ ยังห่วงหา น้องนาง แต่เส้นทางยังบ่ทันแล้วขอน้องแก้วจงได้อดใจ จงอดใจคอยอายกลับมา จะขึ้นเหนือหรือลงใต้ ไปทางใดเฮาก็พบเส้นทาง โอ้เส้นทางอันแสนยาวไกล แต่เส้นทางสว่างไสว พวกเขาสุขใจพวกเขาก้าวไป ตามเส้นทาง โอ้ชีวิตของนักขัวทาง แดดหรือฝนเฮาทนไป ค่ำหรือคืนเฮายืนอยู่ทางทุกข์หรือสุข บ่ห่างไกลทาง เพราะเส้นทางนี่คือความหวังเพราะเส้นทางคือสายเลือดลาว โอ้ ถึงจะจากไป ไกล แต่จิตใจ ยังห่วงหา น้องนาง แต่เส้นทางยังบ่ทันแล้วขอน้องแก้วจงได้อดใจ จงอดใจคอยอายกลับมา จะขึ้นเหนือหรือลงใต้ ไปทางใดเฮาก็พบเส้นทาง โอ้เส้นทางอันแสนยาวไกล แต่เส้นทางสว่างไสว พวกเขาสุขใจพวกเขาก้าวไป ตามเส้นทาง โอ้ชีวิตของนักขัวทาง แดดหรือฝน เฮาทนไป ค่ำหรือคืนเฮายืนอยู่ทาง ทุกข์หรือสุขบ่ห่างไกลทาง เพราะเส้นทางนี่คือความ
ในจุดเริ่มต้นของเส้นทางภูเก้าหลักนี่เองก็จะแม่นเริ่มตั้งแต่เขตเมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์เนาะจนไปสิ้นสุดอยู่ที่เมืองนานแขวงหลวงพระบางเนาะโดยมีระยะทางเก้าหลักก็ซื้อคือชื่อเพิ่นที่บอกนั่นเนาะว่าเส้นภูเก้าหลักนั่นเองเอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นเพียงการนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นภาพวิดีโอมุมสูงในเขตภูเก้าหลักจุดชมวิวหรือว่าจุดพักรถนั่นเองเนาะหากว่าท่านใดได้นำใช้เส้นทางเส้นนี้ก็อยากจะให้มีความระมัดระวังและให้มีสติทุกครั้งเนาะเพราะว่าเป็นเส้นทางที่มีขึ้นภูขึ้นเขาและเส้นทางที่คดโค้งอันตรายและเส้นทางเองก็มีรถบรรทุกขนส่งสินค้านี่เที่ยวค่อนข้างว่าจะพอสมควรเลยแหละเนาะหากว่าเฮาไปเฮามาจังซี่ให้ระมัดระวังหากว่าผู้ใดบ่มีความชำนาญในการนำใช้รถก็ให้หลีกเลี่ยงนำใช้เส้นทางนี้เนาะเพราะว่ามันอันตรายอีหลีเด้เนาะเส้นทางเส้นนี้แต่ก็สามารถไปนำใช้เส้นทางเดิมได้ก็แม่นเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือเพราะว่าเส้นทางภูเก้าหลักนี้เพิ่นสร้างขึ้นมาเป็นเส้นทางที่นำใช้ในทางด้านการอ่าเวียกทางราชการแน่นอนในช่วงตอนนั้นแล้วเพิ่นก็มาเปลี่ยนแล้วก็มีประชาชนมานำใช้ในเส้นทางดังกล่าวนี้สำหรับวิดีโอนี้ขอขอบใจนำบรรดาท่านเนาะที่เข้ามารับชมและติดตามขอขอบใจทุกกำลังใจขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกคอมเมนต์หากมีข้อมูลตัวใดอยากจะนำเสนอหรือเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ในกล่องคลิปวิดีโอหรือสามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางส่วนตัวของข้าพเจ้าเองเนาะจะทิมเบอร์ WhatsApp และเบอร์โทรเอาไว้ใน description หรือว่าในกล้องวิดีโอนี้ให้ทุกคนสามารถติดต่อมาได้เด้อถ้าว่ามีข้อมูลตัวใดที่จะนำเสนอเพิ่มเติมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจหลายๆ